ต้มขมต้มแซ่บครับครึ่งกิโลเลยได้บ่เอาออกบ่200
อันนี้ถุงนี้เท่าไหร่นะฮะ
80บาทครับผม
80 บาท
น้ำครับแยกน้ำนี่เราจะเอาไปทำจิ้มต่างหากก็ได้หรือจะเอาไปใส่ตู้ ไว้กินนานๆใส่ช่องฟรีซไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับไม่ต้องนี่ อันนี้ก็สำหรับ80บาทนี้จะได้น้ำหนึ่งถ้วยน้ำถ้วยหนึ่งก็จะประมาณนี้ เป็นน้ำข้นเปรี้ยวกลางขมพอรู้จัก จะออกมารสชาติแบบนี้
ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ด้านหลังร้านของสรพรรณ์ขั้นเทพ
เปรี้ยวกลาง
ซึ่ง ร้านนี้นะทุกคนขนาดหยุดยาวมาเปิดวันนี้วันแรกแล้วดูคนรอคิว
ผมกลาง
นี่คือร้านลาบร้านก้อยซอยจุที่ขายดีที่สุดของตลาด ตอนนี้เลยนะทุกคนแล้วก็ คุณสรพรรณ์ขายถูกมากๆนะครับทุกคนเริ่มต้นเพียง ลาบตัวไหนนะฮะ
ลาบ 60 80 100ครับลาบก้อยนะครับ60บาทขึ้นไปนะ60
60 ก้อยนี่เท่าไหร่
80 100 แต่ซอยจุ80
10 80 100
100นะครับ
80 100นะฮะนี่คือ
ถ้าเป็นต้มก็เลือกเอา
เดี๋ยวมาดู นะครับวันนี้
วันนี้ผมกลางเนาะรู้จักครับต้มผมกลาง
นะฮะ ผมพาทุกคนมาดูนะครับ
ไม่น้ำเยอะเนาะน้ำเยอะมากนะครับ
การที่จะขาย
ไม่ได้
ลาบ การที่จะขายซอยจุ การที่จะขายต้มแซ่บแบบนี้ เขามีวิธีการจัดการร้านยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูตัวอย่างของร้านสรพรรณ์ขั้นเทพ ซึ่งขายดีอยู่ในขณะนี้ว่าจะต้องทำยังไงบ้างนะครับ แล้วเราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
โอ้แบบมาทันแบบยกของเลยเหรอ สลับให้ก้อยไป ผมว่ากลับไปกินบ้านทำไมมามืดจังผม ทางเรา ทางเราเกือบ10 นาทีแล้วที่โทรแจ้งเลย ยังไม่ได้โทรแจ้งช่องยูทูบ เดี๋ยววันนี้จะโชว์กล้าม เป็นแบบสู้ชีวิตอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะ เราไม่ได้เอาตอนขายนะ สูตรของเราพัฒนาร้านให้ดูดีขึ้น การพัฒนาการต้อนรับลูกค้าอย่างเงี้ย หลายๆอย่าง ร้อนนะเอ้ยไม่ใช่หัวร้อนนะครับขี้ร้อนหน่อยนึง แต่ไม่ใช่หัวร้อนนะครับ รวมแล้วพี่ หักเลย มีเขียงแตกมีดหักแล้วเชื่อมต่อ ต้องรับให้คมก่อนนะครับ ก่อนที่จะเริ่ม ไม่คมไม่ได้ หวานบิ่นไม่ได้นะครับ เดี๋ยวต้นไม้ไม่หัก ไม่ใช่เจอไม้งามตอนขวานบิ่นไม่ใช่นะครับ มาแล้ว
แล้วเฮียมีวิธีเลือกเนื้อยังไงให้มันสดๆอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้ผมก็ไปเอาพอเจอสดก็เอาเลยนะครับ
อ๋อ
คือมัน มองดูมันก็สดๆนะมันสีจะต่างกัน ซีดๆหน่อยเราก็ไม่เอาแล้วก็แล้วแต่เนื้อ บางตัวมันก็สดบางเนื้อบางตัวมันก็เอามาใหม่ๆมันก็จะเป็นเนื้อพวกเนื้อแดงเนื้อขาวมันธรรมดาแต่บางคนก็ไม่ชอบเนื้อแดงเหมือนเขาบอกจะเร่งอะไรนะฉีดยาเนื้อแดงอย่างเงี้ยอันตรายบางคนก็แบบเนื้อธรรมดาเนื้อขาวธรรมดาเนี่ยก็แล้วแต่ลูกค้าจะมีถ้าเนื้อแดงมันก็สดสวยอย่างเงี้ยแล้วแต่ลูกค้าจะเป็นมุมมองนะครับ อย่างเงี้ยแต่ก็เป็นแต่ละร้านเนี่ยก็เป็นร้านเดียวกันแต่ก็จะแยกเป็น อันนี้เป็นน้ำซุปนะครับน้ำซุป
เนี่ยเหมือนร้านจะเปลี่ยนอุปกรณ์ใหม่หมดหรือเปล่า
ครับผม เปลี่ยนอุปกรณ์เกือบทั้งหมดนะครับ ว้า นับโฮมไหมเนี่ยครับ นับโฮมขอซ่องหน่อยนะ น่าจะไปกันได้นะครับถ้าขาดเนื้อกับเกลือเนี่ย <laughs> มันก็เลยเนื้อกัน ที่เราเลาะออก เพื่อที่จะหั่น ยังไงเอ่ย จะถอดหมวกกันดูดีดีกว่าไหม อันนี้ช่วงเปิดร้าน ก็ทำเป็น TikTok ได้ ต้มได้ หอมใส่ลาบ หอมใส่ลาบนี่จะไม่เหมือนกัน
โอ้เลยเฮียวันหนึ่งใช้เยอะขนาดนี้เลยฮะ
หั่นใส่ลาบ แล้วอ๋อวันหนึ่งก็ มันเยอะไม่ได้แบ่งเนาะ ต้ม แต่ตัวนี้จะเป็นหอมใส่ลาบนะครับมีหอมใบเลื่อย นะ อันนี้คือหอมใส่ลาบ เดี๋ยวพอดีก็จะได้รู้แล้วนะว่าลูกค้าเปิดพ่อค้ากลับมาเปิดร้านแล้วนะครับวันนี้ เปิดร้านแล้ว ครับเนี่ยเจียได้รวมข้างในทุกอย่างเนาะครับผมเดี๋ยวจัดให้เลยครับผมสำหรับลูกค้าคนแรก ครับผมขอบคุณมากครับ
อันนี้ลูกค้าคนแรกของร้านเลยเปล่าครับ
วันนี้คนแรกของร้านเลยครับเมื่อกี้นี้
อ๋อ
ครับคนแรกของร้าน ครับ ยังรักษาความสะอาดด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้อเตรียมแปลงมาแล้วนะครับ คือเป็นเลาะพวกอะไรออกหมดแล้วมีแต่เนื้อล้วนๆนี่ก็คือเนื้อที่ ฝานมานะครับ หั่นมาแล้วสำหรับตัวนี้ก็เป็นเนื้อพวกนี้แหละหั่น
อันนี้ส่วนไหนของ วัวครับ
ตับครับอันนี้เป็นตับ สบายนางนะครับอันนี้จะเป็นสบายนางสดสบายนาง ดำ
อันขาวกับอันดำนี่มันต่างกันยังไงครับ
ก็จะ อันนี้ก็จะเป็นแบบที่แบบเขา แช่ฟอกมาแล้วนะครับอันนี้เนาะแต่มันจะออกกรอบ
อ๋อ
แต่บางคนก็ชอบสดแต่บางคนก็ชอบอย่างนี้แต่ก็เป็นอย่างเดียวกัน
แต่มันข้อมันคืออันเดียวกันใช่ไหมครับ
อันนี้เป็นอย่างเดียวกัน อันนี้กับอันนี้อย่างเดียวกัน แต่เป็น
หน่อย
นะเอาเดี๋ยวแบบนึงกลับมาเด้อ ครับผมเดี๋ยวรอเดี๋ยวพ่อค้ารอ อย่าให้รอเกอร์เด้อ เนื้อตรงนี้จะไม่อร่อยครับ เนื้อตรงนี้ ค่อยๆเด้อค่อยๆเด้อ ยังไม่เข้า เวลาออกขึ้นมาตักให้ลูกค้าเนาะมันจะได้ทั่วกัน เจ้าแรกประเดิม80นะครับ80ยังเกี่ยว นี้สบายนางสดนะครับสบายนาง นี้เป็นตับเนาะ แล้วก็ห่อมาจากบ้านแล้วนะครับ เห็นไหม นี่แล้วแต่ลูกค้า สั่งละเอียดก็ได้ไม่ละเอียดก็ได้ เผ็ดกลางเผ็ดกลางมาแล้วครับ สวัสดีลูกค้าที่สั่งไว้ครับผมมาแล้ว เผ็ดกลางนะครับ สวัสดีครับ เผ็ดกลางขมกลาง1 2 3 1 2 3ครับ เคลียร์เพิ่นเดี๋ยวมาเคลียร์เด้อ อันนี้ เผ็ดกลางขมกลางนะครับ ร้านนี้ให้สูตรลูกค้านะครับแจกสูตรไม่หวงสูตรเนาะต้องจำเองนะว่าตัวเองชอบรสชาติไหนนะครับ ว่าเผ็ดอ่อนกลางจัดได้ ครับผมสวัสดีครับ โอ้ยมาตามสัญญาเนาะนี่เนาะโอ้ย นึกว่าจะหายเนาะ ไม่หายไปไหนเนาะขอบคุณมากนะครับผม แสดงว่าลูกค้าน่ารักจังเลย นะน่ารักอยู่แล้วใช่ไหม นี่แหละพ่อค้าถึงไม่หายไปไหนเลยเพราะลูกค้าน่ารักนี่แหละ จะหยุดก็ไม่กล้าหยุดนะแต่หยุดทียาวเลย แมนลินครับผม เป็นลิ้นอันนี้ตัดได้แบ่งได้นะครับด้วยนะครับ ก้อนนะ
โอ้
อนุญาตไหมจ๊ะ
อย่านึกคืนให้
เดี๋ยวปวดเตะ
ใส่ต้นหอมให้หนูอีกแหน่
ใส่ต้น ป้อนได้นะ ไว้เข้มซ้ำจริง
ไม่ใช่ไหน
ใส่น้ำปลาให้หนูแหน่นำ
โอ้เพิ่มน้ำปลาหน่อยนึงนะครับผมเพิ่มน้ำปลาหน่อยนึงพ่อค้าแถม
หน่อยเดียวเด้อจ้ะ
เกิน
อ่า
แถมเยอะหลายนะมันเลยจืด
พอแล้วจ้ะ
เพราะอะไรเนาะ ปกติอันนี้จะประมาณอยู่ที่ราคา100นะครับแต่พ่อค้าปรุงเป็นรสชาติ80เพราะว่าแถม คนแรกเด้อบริแถมให้ผู้สาวเด้อครับเด้อเป็นคนประเดิม ใครประเดิมก็จะได้เยอะ คนไม่ประเดิมก็จะได้เยอะเหมือนเดิมนะครับ
อันนี้ถุงนี้เท่าไหร่นะฮะ
80 บาทครับผม
80บาท
อันนี้80พิเศษเลยครับไพ่ซีเลยบัตร100เลยครับ ประเดิมได้อย่างเนาะ เป็นได้อย่างเนาะทั้งต้มบ่แบบ ต้มขมต้มแซ่บครับครึ่งกิโลเลยได้บ่เอาออกบ่200
200 200
ได้บ่
ได้ค่ะ
เอาหมดเลยเนาะอันนี้แถมให้อีก อันนี้เกินไป10 20แล้วนะแถมให้อีกนะครับค่าซื้อง่ายขาย อ๋องั้นเอาขม เอาขมกลางไปเดี๋ยวผมจะห่อให้อีกครับ เดี๋ยวจะห่อให้นำนะครับนะ ห่อความขมได้บ่แม่นห่อเงินนะอันนี้เป็นแยกน้ำนะครับ
อันนี้200แต่ว่า
อันนี้200
เฮียแถมอีกนิดหนึ่งใช่ไหมครับ
ก็มี พ่อค้าก็จะไม่ตายตัวเท่าไหร่เนาะบางครั้งก็แถมให้ลูกค้า นิดๆหน่อยๆน้ำใจ คนบ้านเดียวกันนะคนบ้านเดียวกันครับผม นี่ยังก็รถแรก ลูกค้าคือพระเจ้านะครับร้านนี้ลูกค้าคือพระเจ้า บ่แม่นพ่อค้าคือพระเจ้า โอ้มีแต่แนวเป็นตาแซ่บเนาะเพิ่นเลือกมา แต่แนวเปื่อยๆเนื้อเปื่อยเนื้อติดมันเอ็นแก้วนะครับ เปื่อยทั้งนั้นของแซ่บ นะครับของแซ่บอีหลี ลวกจิ้ม ก็ได้แยกน้ำก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นแยกน้ำ แยกน้ำก็จะทำคล้ายๆกับลวกจิ้ม แต่เราต้องเอานี้ใส่หน่อยหนึ่งเนาะ เอา น้ำครับแยกน้ำนี่เราจะเอาไปทำจิ้มต่างหากก็ได้หรือจะเอาไปใส่ตู้ ไว้กินนานๆใส่ช่องฟรีซไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะครับไม่ต้องนี่ เอาออกมาแล้วก็มาต้มใหม่แล้วก็ทำน้ำซุปใหม่ก็จะได้ แค่ลวกแล้วก็น้ำจิ้มต้มได้หมดทุกอย่าง ใส่ตู้เย็นไว้ไม่เสียง่ายต้องแต่ขอเป็นช่องฟรีซเนาะ ไปเลยครับผม เอายักเต็มหม้อก็ได้เนาะ
เอาเป็นหม้อก็ได้
เอายกหม้อไปเลยเหรอ เดี๋ยวให้ซดน้ำให้ถึงใจเลยเนาะ เอาน้อยๆเข้มๆหน่อย น้ำข้นนั่นเลยเนาะ น้ำข้น ขมกลาง1 2 3 1 2 3นะครับน้ำ2ถ้วย สำหรับขมกลางน้ำ2ถ้วยก็จะอยู่ มีน้ำ2ถ้วย น้ำนิ่งขึ้นไปเนี่ยลูกค้ากำลังติดตามที่ตู้ไว้2ถ้วยตัวนี้ ไปก่อน น้ำ2ถ้วยน้ำเยอะๆพอไหม ห่อความขมให้อีกเนาะเดี๋ยวจะห่อความขมให้หน้าสักครู่ครับผม ได้เอาน้ำซุปไปน้ำอีกบอ
ประชดอย่างนี้ไม่อยาก
เหรออันนี้จะ2ขีดอ่อนหน่อยนึงเนาะ งั้นเอาเพิ่มให้ถึง2ขีดนะครับผม80บาทครับอันนี้รวมทั้งหมดนี่จะ80บาทนะครับ มี แถมปอด แถมปอดไปอันนี้ก็แถมไปหน่อยนึงแล้วแหละ
อันนี้สูตรของกลางหรือว่าไงครับ
ครับผม
อ๋อ
อันนี้จะเป็น ที่เขาสั่งมารู้สึกว่าจะเป็นเปรี้ยวกลางขมพอรู้จักเนาะ
<laughs>
เป็นยังไงผมพอรู้จัก
ก็คือขมนิดนึงนะครับ พอไม่ต้องให้มากแล้วก็ให้พอรู้จักว่าขม80บาทรู้สึกว่าจะเป็นน้ำถ้วยเดียวเผ็ดได้นะจ๊ะแม่นว่าเผ็ดได้เนาะครับเนาะ รสจัดน้ำข้น รสจัดน้ำข้นเปรี้ยวกลางนะครับเปรี้ยวกลาง เปรี้ยวกลางก็อยู่ประมาณนี้นะครับน้ำข้น น้ำข้นแต่ผมพอรู้จัก ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ อันนี้แค่ขมเพี้ยก็พอเนาะ ครับผมดีใส่ไม่ได้เลยครับ ดีพ่อค้าขมมาก เป็นดีปรุงนะครับ อันนี้ก็สำหรับ80บาทนี้จะได้น้ำหนึ่งถ้วย น้ำถ้วยหนึ่งก็จะประมาณนี้ จะเป็นน้ำข้นเปรี้ยวกลางขมพอรู้จัก จะออกมารสชาติแบบนี้ ผมพอรู้จัก แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลี
ทุกคนฮะอย่างที่เพื่อนๆทุกคนเห็นในคลิปว่าร้านนี้ ยังมีแฟนคลับนะครับหรือว่าคนทานอาหารอีสานไม่ว่าจะเป็นก้อยซอยจุหรือว่าต้มแซ่บ ก็ยังต่อคิวมาซื้อร้านสรพรรณ์ขั้นเทพร้านนี้ด้วยที่ความที่พ่อค้านะครับเป็นกันเองกับลูกค้ามากๆเลยนะฮะก็ entertain ลูกค้าได้ตลอดเลยครับ คนดูก็นิยมบางคนมาไกลนะมาจากต่างจังหวัดเพื่อที่จะมาอยากจะมาชิมร้านสรพรรณ์ขั้นเทพร้านนี้นะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาชมในช่อง SpeedFood นะครับขอบคุณร้านสรพรรณ์ขั้นเทพร้านนี้ด้วยนะฮะที่อนุญาตให้ SpeedFood พาทุกคนมาดูการเตรียมร้านการจัดการร้าน ว่าร้านลาบก้อยซอยจุแบบเนี้ยเขาต้องทำยังไงบ้างในแต่ละวันว่าเวลาเขาขายนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปใหม่ฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ